เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้ครับคันนี้ Toyota โคโรน่า เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆครับสีสันเงางามรอบคัน เครื่อง 2,000 cc นะครับคันนี้ตัวแรงเลยช่วงล่างนิ่มแน่นแน่นอนครับดีวิ่งฉิวครับ เกียร์ออโต้ใช้เบนซินและ LPG นะครับไม่ต้องกลัวเปลืองน้ำมัน มีกล้องหน้ากล้องหลังพร้อมจอให้ด้วย ล้อแม็กขอบ 14 ครับยางปี 23 ใช้ได้อีกยาวเลยครับยางปีใหม่ๆใช้ได้อีกหลายปี ภาษีพร้อมโอนครับภาษี 66 เล่มเอกสารชุดโอนพร้อมก็เอาไปต่อตอนโอนได้ครับภาษีเดือนปี 66 นะครับเดือน 10 ปี 66 ภาษีขาดครับไปต่อตอนโอนได้เลย นี่ครับสีสันสวยงามรอบคันครับ 38,000 บาท สนใจติดต่อเข้ามาได้เลยครับสวยๆอย่างนี้นะครับคุ้มๆ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย เบาะผ้าภายในสะอาดไม่ขาดครับเบาะเดิมๆหน้าเดิมท้ายเดิมไม่มีชนหนัก ยางยังใหม่ครับยางปี 23 ใช้ได้ยาวเลยนะครับ สนใจก็สายตรงเข้าไปได้สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ